เปลี่ยนจากวิทยุเดิมๆแบบนี้นะครับที่ไม่มีลูกเล่นนะครับอยากทำให้จอมันทันสมัยขึ้น เปลี่ยนเป็นจอขนาด 10 นิ้วใหญ่เต็มตาแบบนี้เลยนะครับลูกเล่นครบๆนะสำหรับตัวนี้นะครับเล่นง่ายเหมือนบนโทรศัพท์เลย เพียงแค่เราต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปครับแล้วก็ต่อบลูทูธเข้าไปก็เล่นได้ครบครันเลยนะครับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์นะครับตัวนี้ก็มีให้ครบเลยนะครับแถมจอใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างแผนที่ในการนำทางนะครับทำให้เราเดินทางได้ปลอดภัยกะระยะเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้น หาร้านค้าร้านคาเฟ่หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ใครที่ชอบเดินทางไกลๆนะครับแผนที่ครึ่งหนึ่งดูหนังฟังเพลงครึ่งหนึ่งครับทำให้สนุกทั้งทริปเพลินทั้งทางครับ ตัวอย่างกล้องถอย AHD ให้ความคมชัดพิเศษ ถอยได้มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับนะครับอยู่ตำแหน่งบนทะเบียนแบบนี้เล็กกระทัดรัดเข้ารูปมากๆครับตอบจอหน้าร้านธวัชชัยออโต้แอร์ได้เลยครับ จะได้ลองว่าเราถูกใจตัวไหนชอบตัวไหน ตัวที่เราคิดดีอย่างที่เราชอบไหม